สวัสดีครับ พบกับรายการคนแคระบนบ่ายักษ์อีกครั้งนะครับ ผมกฤษณพงศ์ เกียรติศักดิ์ครับ กับวิทยากรประจำรายการของเราครับ รองศาสตราจารย์ดร.จักร พันธ์ชูเพชรครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แหมนี่ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงของปีใหม่จีนอยู่นะ
อ๋อ ใช่ครับใช่ๆ
เพราะว่าวันที่ 19วันเที่ยวใช่ไหมฮะ
อือฮึอือฮึ
อันนี้ผมว่าก็ติดพันนะเสาร์อาทิตย์ก็คงเดินทางไกลกันหลายๆหลายๆท่าน
เที่ยว เที่ยวยาวเที่ยวยาวเลยอืมอา
เหมือนปีใหม่เหมือนสงกรานต์
ครับ
แต่ผมว่ารู้สึกเดี๋ยวนี้ตรุษจีนเนี่ยจะหยุดยาวกว่าปีใหม่
แล้วก็มีเรียกว่าคนไทยเชื้อสายจีนค่อนข้างจะเยอะนะครับ เห็นใส่ชุดโอ้โฮชุดของจีนกันเต็มเลยครับแทบทุกที่เลย
ก็ถือว่าสีแดงนะฮะเป็นสีมงคลของวันตรุษจีน
ครับ มีคนเขาบอกว่าแดงทั้งแผ่นดินเลยรอบเนี้ยแต่ว่าแดงแบบแดงดีแดงดีไงของเราแดงดี
เหรอ แดงวันเดียว แดงเป็นมงคล
อาใช่
จริงสีไม่สำคัญอยู่ที่พฤติกรรมครับ
ครับ ใช่ครับใช่
นะสีเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเพราะว่าไฟแดง
อืม
ธงชาติไทยก็มีสีแดงถูกไหม
อืมไปรษณีย์ก็ตู้แดงเออเห็นไหม
แบงค์แดงคนยังรับเลย
<chuckles> ชอบ <chuckles> ใช่ใช่ๆ
<laughs> ชอบใช่ไหมแบงค์ร้อยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่พฤติกรรมครับไม่ได้อยู่ที่สี
อาจารย์กบได้ไปไหว้อะไรเขาไหมมีเชื้อจีนไหม
ดูหน้าตาเสียอาจารย์ผมหน้าตานี่บางแก้วเลยนะ <laughs> แท้ฮะแท้แต่ว่าคนไทยแท้เนี่ยรับทุกอย่างนะ
<laughs> เหมือนผมเลยไม่มีเลยไม่มีเลย ใช่
จะตรุษฝรั่งคริสต์มาส
อาด้วยคริสต์มาสไปด้วยวาเลนไทน์ก็ไป
ก็ไก่งวงด้วยวาเลนไทน์ก็นี่ดอกกุหลาบมีเหมือนกัน
อืม อาตรุษจีนก็มี
ไวนิ้วยังได้อยู่นะ <laughs> ตรุษจีนก็เอาสงกรานต์ก็เอา
<laughs> อา มีหมด
ไปหมด
วันปีใหม่สากลก็ไปด้วยปีใหม่ไทยก็ไปด้วยใช่ไหมครับ
ไป เฮไหนเฮนั่น
เห็นนี่ครับคนไทยเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นข้อดีอย่างก็คือว่าสามารถซึมซับอะไรได้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้นะครับเป็นข้อดี
เพราะอะไรที่
ครับ
ทำให้เกิดความสุขโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็ไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณีอันนี้เราก็ไม่ว่าอะไรกัน
อืม ครับ อืมเหมือนกันผู้ชมอยู่ทางบ้านก็
นะครับ
วันนี้ถ้ามีความสุขกับเราก็ส่งข้อความมาที่
4642123ครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะครับ
อา
4 2 1 2 3 ส่งมาทั้งชมทั้งติอวยพรยังไงก็ได้ แต่ว่าจะคัดขึ้นมาครับ
5 ท่านเหมือนเดิมครับขอเป็นพวงกุญแจตัวนี้ครับเพราะหัวใจมอบให้แผ่นดินนะครับยังคงเป็นพวงกุญแจที่ถูกจัดขึ้นมาเมื่อตอนที่เราเปิดตัวหนังสือที่อาจารย์กบไปช่วยกันแล้วก็ต้องจะบอกครับว่าช่วงนี้ต้องขอบคุณแฟนรายการที่สั่งหนังสือเพราะหัวใจมอบให้แผ่นดินของเราไปนะครับตอนนี้ถ้าใครไม่มีนี่คุยเขาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ครับ อ่านจบไป3-4 รอบแล้ว
บอกว่าถ้าไม่มีอ่านไม่แบบคุยใครไม่รู้เรื่องแล้วเชย
เชย รอเล่ม2
ใช่ใช่นะเราเล่ม2 กำลังจะเขียนอยู่ครับกำลังรันอยู่
มีใช่ไหม อุ้ย งั้น 023080555 ครับ
นะฮะ
023080555 โทรมาสั่งหนังสืออาจารย์จักรก็ได้แล้วก็ทุกอย่างที่เป็นสินค้าของ
ครับ ใช่
Blue Sky
ช่วยกันครับเพราะว่าใช่จะได้มีรายการดีๆอย่างนี้สถานีดีๆแบบนี้จะได้เดินต่อไปได้นะครับรายได้ที่มันจะได้มาช่วยเหลือกันไปนะครับ
ฟ้าวันใหม่ก็เบอร์เดียวกัน ใช่ อ่ะแล้วรายได้
5 ท่านนะครับวันนี้5ท่าน
ใช่อันนี้5 ท่านแล้วรายได้ของหนังสืออาจารย์ก็ไปจัดซื้อ
ครับ ก็ไป ซื้อพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงและก็พระราชินีครับแจกให้กับทางโรงเรียนนะครับให้เป็นเรียกว่าจะได้ใช้ในการประกอบพิธีกรรมได้ในเชิงที่เกี่ยวกับสถาบันครับ
ครับกลับมาครับวันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นรูปกระดานดำแล้วก็มีกระดานชนวนอยู่อันหนึ่ง <laughs> แต่คงไม่ใช่ฮะถ้าเด็กสมัยนี้ที่บอกถ้าเป็นรูปนี้เนี่ยเขาไม่รู้จักกระดานชนวน
มันต้องมีความหมายขีด2ขีดคืออะไรอาจารย์กบ
มันเป็นเงากระจกหน่อยนึงก็ต้องแบบจะได้รู้
อ๋อ
เวลาเป็นสถาปนิกถ้าขีดขีดเงี้ยแปลว่ากระจก
ครับไม่ใช่กระดานดำถ้ากระดานดำต้องไม่มีขีด
ไม่มีเพราะมันไม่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 มันนี่ก็คือแบบว่าแท็บเล็ตละ
อ๋อ ไม่มันใช่ไหม
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวสักครู่เราก็จะมีเรื่องนี้เหมือนกันในเรื่องของแท็บเล็ตซึ่งเคยเป็นเรื่องฮือฮามาสักเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่
ครับ แจกกันสะบั้นแถลกเลย
จะเป็นอวสานหรือไม่อย่างไรเพราะเงินภาษีเราทั้งนั้นนะครับแต่ก็ยังมีเรื่องอื่นในเรื่องของแวดวงของการศึกษาซึ่งอาจารย์จักรจะนำมาเสนอครับ
ฮะ ครับ เรื่องแรกนี่เรามาพูดเรื่องนี้กันครับเรื่องของการอ่านได้นะครับยังไม่ผมไม่ใช่ว่าเขียนได้เอาเรื่องอ่านก่อนนะครับก็มีประเด็นว่าตกลงแล้วการอ่านออกเขียนได้กับการรักการอ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าฟังดีๆแล้วเหมือนจะเป็นคนละเรื่องแต่ความจริงมันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเพราะว่ามันมีสาเหตุร่วมกันคนเราครับถ้าไม่มีความรู้สึกว่ารักกับการอ่านมันก็จะไม่อยากอ่านมันก็จะอ่านไม่ได้ในมุมกลับถ้าเราอ่านไม่ได้เราก็จะไม่รักการอ่านมันไปด้วยกันก็เลยต้องสร้างทั้งความอ่านออกเขียนได้แล้วก็รักการอ่านด้วย
ครับ อ๋อมันต้องอ่านให้เป็นก่อนแล้วถึงจะรัก
ครับ ใช่
เอ๊ะบางคนรักจะอ่านแต่ยังอ่านไม่ออกก็มีนะ
ก็ต้องมีครูเข้าไปช่วยสอน
งั้นก็เป็นตัวสำคัญเพราะว่าถือว่าเป็นสื่อ
ครับ ครับ
ในการที่ทำให้เราไปสู่โลกภายนอกได้
เขาบอกว่างี้ครับอาจารย์กบครูที่เป็นครูสอนภาษาไทยเนี่ยเขาบอกนี่เขียนไว้ชัดเจนนะครับครูภาษาไทยเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่มีประสบการณ์ในการสอนเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่มีความรักดีปรารถนาดีกับลูกศิษย์แต่ว่า
ครับ ครับ
สำคัญมากก็คือต้องเป็นคนช่างสังเกตเป็นคนช่างสังเกตครับอดทนมีศิลปะละเอียดอ่อนคล้ายๆนักวิทยาศาสตร์เลยครับต้องคอยสังเกตครับว่าทำไมลูกศิษย์เราอ่านไม่ได้ลูกศิษย์เราเบื่ออะไรแล้วต้องรู้จักการใช้จังหวะจากคนคืออะไรครับเด็กเนี่ยครับทุกวัยครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ช่างสงสัยอยากรู้อยากเห็นก็ต้องพยายามใช้คุณสมบัติช่างสงสัยอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเป็นตัวล่อให้เขามาอ่านหนังสือ
อ๋อทำไมทำไมทำไมแทนที่ทำไมเรื่องละครการ์ตูนก็ทำไมในเรื่องของเนื้อหาหรือบางคนเนี่ยบางโรงเรียนเขาบอกฮะผมเคยไปดู
ครับ
เขาสอนให้เด็กเนี่ยอยากรู้จนกระทั่ง รู้สึกว่าเด็กพูดเลยว่านี่ถ้าหนูอ่านหนังสือได้นะหนูจะอ่านให้หมดห้องสมุดเลยเพราะตอนแรกก็อ่านไม่ได้ไง
อาอืม ครับ
เออนี่คือความอยากใช่ไหม
อืม ใช่
เออ
มันต้องเริ่มจากความอยากว่าอยากรู้แล้วก็อยากไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะอ่านแล้วเป็นยังไงนะแล้วเด็กก็จะให้ความสนใจ
ครับ ครับ อื
นี่ครูบาอาจารย์เองนอกจากกระตุ้นให้เขาอยากอ่านแล้วเนี่ยครับต้องกระตุ้นให้เขาค้นคว้านะครับแล้วก็สามารถพูดถึงการอ้างอิงได้ว่าเรื่องนี้มาจากอะไรไม่ใช่ว่าจำๆกันมาแต่ให้เขารู้จักการค้นหาคำตอบว่าเอาง่ายๆเช่นนะครับทำไมตัวเนี้ยขอไข่เนี่ยมันออกเสียงแบบนี้ทำไมมันใช้ไม้ไต่คู้ไม่ได้ขอไข่
ม ครับ อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยก็ต้องมาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวกอไก่ใช้ไม้ไต่คู้ได้ทำไมขอไข่ใช้ไม่ได้
อักษรกลางอักษรต่ำอักษรสูงอะไรอย่างเงี้ยเออผมยังพอจำได้นะเนี่ย
สอนสู่ ต้อง ก็จะนำไปสู่ ก็นำไปสู่การสอนต่อไง
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะนั้นเด็กเราเนี่ยต้องพยายามทำตรงนี้ให้ได้
อืม
บอกว่าภาษาไทยเนี่ยอย่างนี้ครับคนเราเนี่ยไม่ว่าเรียนวิชาอะไรก็ช่างนะถ้าไม่แตกฉานเรื่องของการอ่านไม่แตกฉานในเรื่องของภาษาไทยเนี่ย
ครับ
มันก็ส่งผลต่อเรื่องอื่นหมดเลยครับเพราะว่าวิชาอื่นเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาไทยในการสื่อสารกันถ้าเราไม่แตกฉานเรื่องภาษาไทยครูอาจารย์ที่สอนเราเราก็จะไม่สามารถที่จับประเด็นได้
อืม
สมัยอาจารย์กบเรียนมีไอ้วิชาอ่านเอาเรื่องไหม
มีอ่านเอาเรื่องก็คือจับใจความให้ได้
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีฮะ
วิชาเขียนไทยอ่ะมีไหม
เขียนไทยเดี๋ยวนี้ผมไม่มั่นใจแต่ก่อนมีฮะเขียนไทย
อาจารย์จะพูดคำศัพท์ขึ้นมาแล้วเราจะต้องเขียนให้ถูก
อ่า
ถ้าผิดต้องคัดกี่จบอะไรเงี้ยจำมาใช้จนถึงทุกวันนี้นะ
ใช่ มีทั้งคัดไทยนะคัดไทยเขียนไทยแล้วก็มีเรื่องนะอ่านเอาพอเริ่มอ่านก็มีการอ่านเอาเรื่องนะ
เขียนไทย อ่านเอาเรื่องเลขในใจอะไรเงี้ยผมว่า
แล้วก็มีการพูดถึงวรรณคดีเราต้องท่องอาขยานที่เป็นบทกลอนใช่ไหม
อาขยานพระอภัยขุนแผน
ก็ต้องมีการท่องนะ
จำมาจนโตนี่เลย
บัดนั้นพญาพิเภกยักษ์ศรี
เอ๊ะอะไรอาจารย์หรือยังต่างประเทศนี่เขาสอนด้วยการเล่านิทานก่อนนอนนี่ผมถือว่าก็เด็กก็ทำให้น่าสนใจเพราะเด็กบอกว่าถ้าอ่านได้เนี่ยหนูอยากอ่านให้จบ
ใช่ครับ ไม่ต้องรอ
จะได้ไม่ต้องรอพ่อแม่มาเล่า
ไม่ต้องรอให้พ่อแม่มาเล่าเปิดอ่านดีกว่ามันเกิดความกระตุ้นแล้ว
ใช่ไหม พ่อแม่ก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าหนูอ่านเป็นอีกหน่อยหนูไม่ต้องฟังพ่อแม่เล่าแล้วนะหนูอ่านเอง
อาจารย์กบเห็นตำหนังสือการ์ตูนหนังสือเด็กๆของฝรั่งเนี่ยจึงเป็นรูปการ์ตูนสวยๆให้เด็กก็อยากรู้พอดูแต่รูปแล้วมันไม่สนุก
อืม อ่า ใช่
มันก็อยากรู้ว่าคืออะไรเขาก็จะเรียนรู้
อ่า เดี๋ยวนี้กดมีสงมีเสียงอีกนะสนุกพับปุ๊บงอกขึ้นมา
ครับ ใช่เนี่ยมันเกิดจินตนาการเขาบอกว่าหนังสือที่เป็น3มิติแบบนั้นนะครับที่เปิดแล้วมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าสร้างความรู้สึกได้ดีกว่าแท็บเล็ต
ใช่
เพราะแท็บเล็ตมันเห็นแล้วมันสัมผัส3มิติไม่ได้มันไม่เห็นว่าสูงอย่างไรเป็นอย่างไรเขาบอกว่า
อืม อืม
หลายๆครั้งครับที่เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยรูปแบบเดิมๆเนี่ยเกิดประโยชน์มากนะครับวันนี้ก็มีการกลับมาทบทวนเรื่องนี้กันพอสมควรนะครับเรื่องอุปกรณ์การเรียนว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีมากเกินไปหรือเปล่า
อืม หรือตอนเด็กๆนะไอ้ละครมืออะหุ่นมือเด็กๆผมสมัยเด็กนะวันศุกร์ผมจะรอเพราะวันศุกร์จะมีละครที่เอาสวมถุงมือใช่ไหม
อาๆ อะฮะ อา
แล้วก็เล่าโน่นเล่านี่อ่ะ
แล้วมันสร้างจินตนาการไงครับ
ครับ
เด็กจะมีจินตนาการสูงมากแต่ว่าเด็กสมัยนี้จินตนาการมันหายไปเพราะว่าของเล่นทุกอย่างมันเหมือนจริงเกินไป
เออ มันเป็นสามมิติ 3D แอนิเมชันแบบ
ครับ ครับ อา
เป๊ะยิ่งกว่าของจริงอีกนะ
ครับเขาบอกว่าเด็กสมัยนี้ถูกผลักเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงเกินไปพอเป็นงี้ปั๊บเด็กก็จินตนาการอะไรไม่เป็น
มันจบ
ใช่
มันจบคิดต่อไม่ได้
คิดไม่ได้แล้วถ้าใครไม่ชงให้นึกอะไรไม่ออกเลย
เออ งั้นบางทีเล่านิทานเจ้าชายของเด็กแต่ละคนเจ้าหญิงของเด็กแต่ละคนก็หน้าตาไม่เหมือนกัน
อา ใช่ก็จะไม่เหมือนกัน
แล้วแต่จะนึก
พูดถึงเจ้าชายพูดถึงเจ้าหญิงมาใช่ไหมครับเขาก็คิดเอาเขามีจินตนาการ
มันนึกเอาเขาวาดออกมา เดี๋ยวนี้ออกมาเป็นตัวหมดเลยนะวิ่งได้ด้วย
และกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้พอเจ้าชายต้องหน้าแบบเนี้ยเจ้าหญิงต้องหน้าแบบเนี้ยนะครับถ้าการ์ตูนต้องตาโตๆแบบเนี้ยเพราะว่ารูปมันบังคับแต่ว่า
อืม <laughs> อ๋อเหรอ เออเออเออ
สมัยก่อนเด็กเขามีจินตนาการทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะให้เราคิดเพราะฉะนั้น
ครับ อืม งั้นจินตนาการคือตัวสำคัญ
โอ้ไอน์สไตน์ยังบอกใช่ไหมจินตนาการสำคัญกว่าเหตุผลด้วยซ้ำไป
อืม
ยิ่งสายศิลปะอย่างอาจารย์กบนี่ยิ่งสำคัญมากเลยจินตนาการ
ใช่ ต้องคิดไปก่อนเดี๋ยวมันทำได้สักวันหนึ่งอะ
อืม อืม
นะ
เริ่มที่การคิดเพราะฉะนั้นเรื่องการอ่านแบบนี้ก็สำคัญนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับการเขียนภาษาไทยเนี่ยเขียนตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยต้องเอาจริงเอาจังเพราะอักษรไทยตามหลักการแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัวโค้ง
ใช่ อืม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 ใช่
จะไม่มีตัวหักเหลี่ยมหักงอไม่มีแต่ว่าคนไทยนี้อ่านมาใช้ตัวอักษรที่เขียนแบบลอลิงยกล้อมั่งเนี่ย
อ่าฮะ
แบบบางทีก็เขียนผิด
ตัวหนังสือก็เพี้ยนไป
ครับ
ตามลายมือของยุคต่างๆ
ครับ
ผมว่าเสียงก็เพี้ยนเพราะอะไรป่ะอาจารย์จับได้ไหมเด็กเดี๋ยวนี้ดัดฟัน
อืม
พอดัดฟันปั๊บทำให้เสียงเนี่ยเปลี่ยน
เปลี่ยนไปอ๋อ
และจะพูดภาษาเดียวกันหมด
อืม
เพราะดัดฟัน
ใช่ถ้าครูบาอาจารย์บางคนก็ดัดฟันแล้วสอนภาษาไทยไม่แย่เหรอถ้าอย่างนั้นน่ะ
แต่ดีกว่าดัดจริตนะ
<laughs> ดัดฟันไม่เป็นไร
<laughs> ดัดฟันไม่เป็นไร
นะ ไม่เป็นไรพอไหวแต่อย่าดัดจริตใช่ไหม
<laughs> อย่าดัดจริต
<laughs> ต้องส่งไปดัดสันดาน <laughs> ไปโรงเรียนดัดสันดาน
ปากจัดไหมเนี่ย <laughs> ผมกลับมาที่คำอาจารย์พูดนิดนึงฮะอาจารย์บอกว่าเน้นคำว่าแตกฉานไม่ใช่อ่านได้อย่างเดียวนะ
นั่นนี่ ครับ อา ใช่
อ่านหนังสือแตกสมัยเด็กๆต้องบอกอ่านให้แตก
อืมอืม ครับ
ยังไงฮะ
คือผมว่าอ่านแล้วต้องเข้าใจภาษาว่านั้นมันสื่อความอะไรเพราะว่าความประโยคหนึ่งประโยคเนี่ยมันมีความหมายที่มีความซับซ้อนมีนัยยะอยู่ในนั้นตัวของมันเองต้องอ่านให้แตกครับ
ครับ
ไม่ได้ว่าอ่านแบบอ่านไปเรื่อยๆบางคนอ่านไปเรื่อยแล้วไม่รู้ว่าอ่านอะไรไปแล้วด้วยซ้ำไป
อืม มันถึงต้องมีหญ้าแพรกไงแตกฉานไง
อา อาต้องแตกฉานใช่ไหม
ไม่ใช่หญ้าแฝกนะ
<laughs> จะแฝกเขา
หญ้าแฝกกันดิน
ไว้กันดิน
หญ้าแพรกนี่ไหว้ครู
นี่ดิ พาผมสับสนไปกันเลยนะเนี่ยเพราะบางคนเขาเอาหญ้าแพรกมากันดินผมได้สับสนตามไปด้วยเลยเนี่ย
ผมจะจำได้เพราะหญ้าแพรกคือไหว้ครู
ใช่ๆ
และที่ไม่ใช่หญ้าแพรกคือหญ้าแฝกไว้คลุมดินผมก็จะจำแม่นไง
อา อืม เป้าหมายคนละเป้าหมายเลย
เออ
นะครับแต่ว่าเรื่องของการแตกฉานเนี่ยต้องอ่านเร็วด้วยนะเดี๋ยวนี้ฝึกอ่านเร็วด้วยสมัยก่อนจะอ่านเร็วและไม่ผิดพลาดอาจารย์กบจำได้ไหมตอนสมัยเราเรียนต้องอ่านให้ครูฟังสอบการอ่าน
อ๋อเหรอฮะเออใช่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  ใช่ครับ ต้องมีวิธีใช่จะต้องอ่านหน้าชั้น
อ่าน อ่านออกเสียง
อ่านให้ผ่านให้ไม่ผิดถ้าผิดต้องไปต่อแถวกลับมาอ่านใหม่
อา กับใช่
นี่คือฝึก
แล้วมันตื่นเต้นนะตอนอ่านเองไม่ผิดนะแต่มาอ่านหน้าต่อหน้าครูเนี่ยบางทีมันตื่นเต้นผิดนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอะไรอาจารย์เพราะเดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยอ่านแต่ในใจไง
อืม
พออ่านในใจเนี่ยไม่เหมือนนะ
อืมๆ
เหมือนเรามาทำรายการเนี่ยก็ต้องหัดอ่านออกเสียงครับเพราะว่าอ่านในใจกับอ่านออกเสียงจริงไม่เหมือนกันเพราะว่ามันปาก
ครับ ครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่เวลาจดโพยมาแล้วเลยอ่านผิดอ่านถูกเนี่ย
เออเพราะ ไม่ได้เขียนหนึ่งคือไม่ได้เขียนเอง
เพราะว่า สองคือไม่เคยอ่าน
อ่านก็ไม่แตก
ไม่เคยอ่าน
เลขยังสลับเลย
ฟังคนอื่นเขาอย่างเดียวไม่เคยอ่านไง
จะเอาอะไรล่ะ
เนี่ยมันต้องอ่านเนี่ยไหม
แล้วแตกฉานไม่ใช่อ่านได้อย่างเดียวโอ้นี่เป็นวาระแห่งชาตินะ
แตกฉานใช่ ต้องอ่านเป็นด้วยนะอ่านเป็นอ่านแตกฉานเขาบอกว่า
เดี๋ยวอ่านเป็นคืออะไรครับ
อ่านเป็นคือต้องรู้ว่าในเอาในเวลาที่มันจำกัดเนี่ยเวลาเราอ่านข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอ่านหมดทั้งเรื่องนะครับอ่านเฉพาะช่วงบนเนี่ยมันก็จะบอกเนื้อหาสำคัญละแต่ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดก็จับมาข้างล่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ใช่ ครับ นั่นคืออ่านเป็นรู้จักว่าต้องอ่านตรงไหนก่อน
ครับใช่ครับแล้วอาจารย์กบมาดูแหละตอนที่เราเรียนปริญญาโทกันเนี่ย ยิ่งเรียนสูงมากเท่าไหร่อ่านหนังสือจบเล่มนี่เป็นไปได้น้อยมากเราจะอ่านในประเด็นที่บทที่เราสำคัญจริงไหมครับ
ใช่ ใช่ ขอโทษขอใช้คำภาษาอังกฤษหน่อยอาจารย์สอนให้สแกนก่อนหมายถึงกวาดตากว้างๆเนี่ยอย่างสมมติเราจะอ่านปุ๊บเรากวาดตาไปรอบหนึ่งก่อน
ใช่ อ่า อืม
แล้วค่อยมาอ่านรายละเอียดเราก็จะเห็นภาพรวม
ถูก ครับ
ก็คือการอ่านโดยรวมของเล่มไปก่อนอย่างรวดเร็ว
อ่า ครับ
แล้วมาอ่านโดยละเอียด
อืม
โดยอะไรนะโดยพิสดาร <laughs> โดยพิสดารยังมีไหมอีกครั้งพิสดารแปลว่าละเอียดถูกไหมครับ
<chuckles> นะฮะใช่ ใช่เพราะจริงๆเนี่ยเรื่องการอ่านจึงเป็นผมว่าเป็นวาระที่สำคัญมากที่อาจารย์กบพูดไว้ต้องเป็นวาระแห่งชาติจริงๆนะครับเรื่องของการอ่านนะครับทุกวันนี้สื่อมวลชนหลายช่องหลายแขนงที่ยังมีปัญหาเรื่องของการอ่าน
ครับ อาจารย์อย่าว่างั้นเลยรัฐมนตรีคมนาคมอยู่เลยอะคมนาคมอยู่เลย
อา คมนาคมเนี่ย
เป็นรัฐมนตรีอะคมนาคมอยู่อะ
คมนาคมเนี่ยพอรับได้เพราะว่ามันมีการออกเสียงได้2ประเภทคือคมนาคมกับหรือคมนาคมแต่คมนาคมไม่ได้
คมนาคม คมนาคมอยู่เลยอะ
ใช่อย่างเงี้ยนั้นภาษาถ้าไม่แตกถ้าไม่รู้ไม่มั่นใจผมว่าก็กลับไปดูว่ามันออกเสียงอย่างไร
เพราะเด็กฟังไง
ครับ
ออกข่าวทีวีบ่อยๆก็จะต้องฟัง
แต่วันนี้กลายเป็นว่าสื่อเนี่ยมีปัญหามากเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวที่ไม่ได้ผ่านการให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
กลั่นกรอง นะฮะต้องให้ความสำคัญผมถือว่าสื่อเนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่เด็กฟังแล้วก็เห็นอาจจะเถียงอ้าวทำไมทีวีอ่านอย่างนั้นล่ะแม่แล้วทำไมหนูอ่านไม่ได้ล่ะใช่ไหม
อืม อือฮึๆครับ
นะครับ
นั่นก็เรื่องอ่าน
นี่คือสิ่งสำคัญแปลว่าเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันนะเรื่องอ่านเนี่ย
ครับ ฝากไว้เลยเรื่องอ่านนี่สำคัญมากเพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยนั้นอ่านหนังสือน้อยอย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะครับแล้วก็ข่าวสารบ้านเมืองบางทีก็ไม่ค่อยจะอ่านจากสื่อไม่ค่อยจะอ่านอะไรก็รอฟัง
ครับ
ที่สื่อมวลชนก็มาอ่านข่าวให้ฟังแล้วก็ใส่ความรู้สึกเข้าไปเต็มเหมือนประหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง
รอฟัง แปลว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริงและเป็นเรื่องของการใช้ความเห็นแทรกเข้าไปโดยไม่รู้ตัว
อืม ใช่ แล้วคนฟังก็แยกไม่ออกไงว่าตกลงมันเป็น
อันไหนคือข่าวอันไหนคือความเห็น
ใช่ บางคนออกมาอ่านข่าวนะรู้เรื่องคนอื่นหมดอย่างงั้นอย่างงี้แต่ตัวเรื่องตัวเองทำอะไร
อันนั้นวิเคราะห์ข่าวนะคนละเรื่องนะ
ตัวเอง ผิดกฎหมายยังไม่เคยรู้เรื่องเลยนะบางคนไม่รู้ตัว
อ๋อเหรอฮะ
โอ้
อาจารย์หมายถึงใคร
ไม่รู้ที่ว่าแต่คนอื่นเขานะคนนั้นเป็นอย่างงี้คนนี้เป็นอย่างงั้น
อ่านข่าวคนอื่นผิดตลอดนะ
โอ้นะคนอื่นทำผิดหมด
ข่าวตัวเองผิดไม่อ่านนะ
แต่ตัวเองแบบไม่เคยอ่านข่าวตัวเองเลยเนาะนั่นคือปัญหานะครับเนาะ
ไม่เห็นไม่มี อ่ะ
นั่นคือเรื่องแรก
เรื่องอ่านให้เป็นอ่านให้แตกฉาน
ซึ่งมันก็เกี่ยวพันกับเรื่องของแท็บเล็ตเรื่องต่อไปเลยอาจารย์กบเพราะว่าเรื่องของการอ่านที่บอกนะครับว่าการสอนการอ่านจำเป็นต้องใช้ครูที่มาออกเสียงให้ฟังเพราะต้องดูปาก
ครับ
นะฮะดูลิ้นดูการห่อปากดูการใช้ริมฝีปากเราใช้แท็บเล็ตไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้เราก็เคยพูดกันมาตั้งนานเลยครับว่าการเรียนการสอนในชั้นเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของภาษาไทยเนี่ยจำเป็นมากครับที่ต้องใช้ครู
อืม อืม ครับ เออ ครับ
แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าจะเอาแท็บเล็ตมาแล้ววันนี้ครับอวสานแท็บเล็ตเกิดขึ้นแล้วครับ
อ้าวยังไงฮะทำไมอวสานครับ
เพราะว่า แท็บเล็ต 2.4 ล้านเครื่องกลายเป็นซากขยะรอวันทำลายครับ
โอ้โหนี่อาจารย์มันก็ ผมว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ต้องทำนายอยู่แล้วเพราะเราซื้อโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเนี่ยใช้อายุไปหนึ่งคือถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะประมาณสักปีนึงเนี่ยมันจะเริ่มรวนแล้วเพราะว่าความจำมันหมดหรือว่าภาพมันเต็มอะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็เสื่อมอยู่แล้ว
ครับ อาการเดียวกันเลยครับเขาบอกว่าประเมินว่า 2 ปีที่ผ่านมานะครับมีการแจกแท็บเล็ตให้นักเรียนชั้นป .1 ทั่วประเทศไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,400,000 เครื่อง
ครับ
นะครับคิดเป็นงบประมาณ 7,000 ล้านบาทครับ
โอ้โห
แล้วตลอดเวลาของการแจกแท็บเล็ตก็มีปัญหาตามมามากมายโดยเฉพาะปัญหาณวันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเรื่องของหน้าจอที่สัมผัสแล้วมันไม่ตอบสนอง
อืม
อันที่2ที่น่ากลัวกว่านั้นคือแบตเตอรี่มันเสื่อม
ครับ
ปัญหาคือแบตเตอรี่มันเสื่อมเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันหมดอายุการรับประกันแล้ว
อืม
พอหมดอายุการรับประกันปั๊บเนี่ยการซ่อมก็ต้องตกเป็นเรื่องของโรงเรียนจะทำอย่างไรเพราะว่าวันนี้แท็บเล็ตล็อตแรก
ทำไง ครับ
860,000 เครื่องหมดอายุการใช้งานครับแล้วก็อยู่นอกเหนือเงื่อนไขการประกันซึ่งเรื่องแบตเตอรี่ก็เป็นปัญหาหากจะซื้อก็อย่างน้อยก็ราคาอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า500 บาท แล้วคูณจำนวนไปสิครับ 860,000 เครื่องเครื่องละ500 บาทคูณเข้าไปแล้วจะเอาเงินจากที่ไหน
เงินเราไงภาษีเราไง
นะฮะแล้วประโยชน์ได้หรือไม่
ไม่ได้
นะฮะนี่คือสิ่งเป็นภาระมากครับแล้วที่ทราบมานี่โดยข้อเท็จจริงคือบางโรงเรียนเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับใช้เฉพาะตอนที่มีสื่อมาทำข่าว
เป็นภาระอีกนะ อืม
ว่ามีการใช้มีภาพออกมาเด็กมีความสุขเรื่องนั่นเรื่องนี้คือวันนี้นะครับผมว่าเรื่องของการทำการเรื่องเหมือนเป็นอีเวนต์อย่างหนึ่งของโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องกลับมาทบทวนนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะพูดอีกทีนะครับ
ฉาบฉวยผักชีโรยหน้า
ครับสวยมาก เพราะว่าผมได้ไป ที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็มีโครงการที่เอามาคุยกันเรื่องการปฏิรูปแล้วก็มีอยู่
ครับ
part หนึ่งกลุ่มหนึ่งที่เขาพูดเรื่องปฏิรูปทางการศึกษาเด็กนักเรียนเราก็ขึ้นมาพูดเยาวชนเราขึ้นมาพูดครับว่าพอที่เถอะที่เอาเด็กมาเป็นตัวประกัน เวลาที่เขาประเมินโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะประเมินจากมาตรฐานอย่างไงเอาเด็กมาสัมภาษณ์เด็กแล้วถึงวันนั้นปั๊บคุณครูก็จะบอกว่าเด็กคนไหนเกเรเนี่ยไม่ต้องมาเรียนหยุดเรียนได้เลยวันนั้นไม่ต้องมา
อ้าว
เอาเฉพาะเด็กที่เข้ามาแล้วเวลาเขาตอบถามแล้วก็ตอบพูดเพราะๆพูดดีๆ
ครับ
คนนี้มารยาทดีก็ไปเสิร์ฟน้ำแล้วเด็กเนี่ยมันก็ได้ยินสิ่งที่ครูเนี่ยอาจารย์ตัวเองอะตอบคนที่มาประเมินเนี่ยพูดอย่างนึงแต่ความจริงเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
เด็กก็หมดความศรัทธาต่อระบบการศึกษา
อืม
นี่เอาเด็กเป็นตัวประกัน
ก็ยังคิดว่าคุณครูยังทำอะไรฉาบฉวยแล้วก็ผักชีโรยหน้าเช่นนี้เขาเองก็หมดศรัทธาหรือวันหนึ่งอาจจะคิดว่าในที่สุดก็ต้องทำแบบนี้ถึงจะต้องได้ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ครับ ก็ต้องแบบนี้ใช่ใช่ แล้ววันนั้นจะกลายเป็นวันที่เด็กเกเรดีใจมากเพราะว่าได้หยุดเรียนครับไม่ต้องมา
เออ
นะแล้วไม่ถือเป็นวันขาดอย่ามาไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวครูจัดการทางนี้เองเนี่ยภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นเรามีปัญหาว่า
ใช่เด็กเราก็คิดแค่นั้นไม่ต้องเรียนชอบละ อืม
เมื่อไหร่นะเมืองไทยเราจะเลิกเป็นอย่างนี้สักทีเมื่อไหร่นะที่ผมจะเห็นภาพของรัฐมนตรีหรือคนที่เกี่ยวพันในกระทรวงนะครับเดินทางไปเยี่ยมโรงเรียนเนี่ยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าดีไหมนะครับไปดูเขาทำอะไรกันไปดูสิครับว่าโรงเรียนนั้นๆครูอยู่กันครบไหมเขาสอนกันไหมผมว่านี่นะครับเรื่องแท็บเล็ตนี่ก็เหมือนกันนะครับเอาไปแล้วไม่ได้ใช้เลยนะฮะพังกันหมดระเนระนาดเลยนะครับแล้ววันนี้คืออุปกรณ์ทางด้านไอทีเวลามันพังปั๊บเนี่ยมันคือขยะทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม ขยะพิษด้วยนะ
ใช่นี่คือปัญหาใหญ่
ขยะพิษไม่ใช่ขยะที่ใช้ประโยชน์หรือว่าไม่เป็นพิษ
เอาไปทำปุ๋ยก็ไม่ได้ มีแต่ปัญหา
ทำอะไรอ่ะแล้วทำอะไรได้อะ
เพราะว่ามันมีทั้งครับมีทั้งสร้างมีแคดเมียมีมีปะเกนมีโลหะบัดกรีมีโอ้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วสร้างผลเสียต่อสุขภาพ
สารเคม ปหลอด
จนกระทั่ง
โอ้นี่สร้างปัญหาแล้วก็ยังสร้างปัญหาต่ออีก
ปัญหาซ้อนปัญหาเลยครับและปัญหาเรื่องของขยะเนี่ยอย่าลืมนะครับนี่พูดแค่ 860,000 เครื่องแต่ความจริงมัน 2,400,000 เครื่อง
ครับ
แล้วมันจะกองพะเนินเท่าไหร่
เห็นนะ นี่1 ใน 3
ครับ แล้วมันจะกองพะเนินเป็นภูเขาอีกเท่าไหร่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จ้างคนประมูลมาเก็บขยะ
เอางี้ดีไหมผม
นี่ไง
เอางี้ดีไหมขยะพวกนี้ผมเสนอแนะนะครับให้ฝังกลบทำลายที่บ้านของคนที่ออกนโยบายนี้ครับ
<laughs> ตายแล้ว
ดีไหมใคร
นู่นต้องไปโยธินพัฒนาเหรอ
คุณรู้ใครกำหนดนโยบายนี้ไปฝังไว้ที่บ้านมาเลย
<laughs> อาจารย์มันไม่พอนะที่เนี่ย
ก็แบ่งกันไปรัฐมนตรีคนไหนบ้างก็แบ่งกันไปในครม.ชุดนั้นก็ไปฝังไว้เลย
นี่ยังไม่พูดถึงว่า ไอ้ตัวแท็บเล็ตเนี่ยเป็นแค่อุปกรณ์อาจารย์และไส้ของมันหมายถึงที่เขาเรียกแอปพลิเคชันคือเนื้อหาเนี่ยไม่มีใครพูดถึงอ่ะ
ครับ ใช่
มันคืออะไรอ่ะเขาสอนอะไรกัน
คือวันนี้ไม่มีใครไปประเมินเรื่องนี้กันต่อเลยนะฮะ
เขาสอนยังไงยังไม่รู้เลยฮะ
ผมกำลังคิดว่าเนี่ยวันนี้ผมทราบว่ามีแต่ออกมาออกสื่อว่าอะไรครับเด็กนั่งเล่นเกมลากมือแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วว่าอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆแล้วไปประเมินกันหน่อยดีไหมว่าในรอบ1วันในรอบ1เดือนในรอบ1ปีการศึกษาเนี่ยมีการนำมาใช้กี่ชั่วโมง
อาจารย์ทราบไหม อ่า ครับ อืม
แล้วมันคุ้มค่ากับงบประมาณ 7,000 ล้านหรือไม่นะครับแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะประเมินกันหน่อย
ครับ
คือทำไมต้องประเมินครับถ้ามันไม่ดีจะได้ไม่ต้องคิดเรื่องนี้กันอีกต่อไป
ครับ
แล้วทำอย่างอื่นกันดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นเลยเนี่ยมันคือปัญหาใหญ่จนกระทั่งตอนนี้ครับทางกระทรวงที่รับผิดชอบเรื่องขยะนี่ครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเนี่ยนะฮะหันมาพูดว่าต่อไปจะต้องมีกฎกระทรวงเพิ่มขึ้นนะฮะเป็นกฎกระทรวงเรื่องการคัดแยกเก็บขนและกำจัดขยะมูลฝอยทั่วไปแล้วก็พูดถึงเรื่องของไอ้พวกแท็บเล็ตด้วยเพราะมันปัญหามันเติมตามมาเยอะมาก
นี่คือสร้างปัญหาแล้วก็ให้มาสร้างกฎเพื่อแก้ปัญหาแล้วมันก็จะมีปัญหาต่อไปอีกไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุของปัญหาคือใช้สื่อผิด
ครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่
หรือเปล่า
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ที่ผิดพลาดจริงๆนะครับเด็กป.1 เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ควรจะใช้
อาจารย์ถามจริงเหอะในโลกนี้ประเทศไหนเขาทำอย่างนี้บ้าง
โอ้น้อยมากผมว่า
มีไหม มันก็คงมีแต่ว่ามันคงไม่ใช่ว่าต่อสำหรับเด็กเพราะเขาเน้นที่วิธีการมากกว่า
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับถ้ามีเนี่ยก็คงไม่ได้ให้เป็นสมบัติส่วนตัวอาจจะมีแต่เป็นสมบัติกลางของโรงเรียนที่ถึงชั่วโมงเด็กก็เข้ามาใช้
ใช้
ในบางชั่วโมงแล้วก็ออกไปแต่พอเราแจกเป็นสมบัติส่วน
ชั่วโมงวิชาที่เกี่ยวข้องกับการใช้
แต่นี่มันกลายเป็นสมบัติส่วนตัว
เออ
ความ
อ๋อเหรอ
หวังคืออะไรครับเด็กถือกลับสมมติครับเด็กถือหรือว่าเด็กพ่อแม่เห็นปั๊บนี่ไงโครงการของใครนี่นโยบายของใคร
ครับ ดูโก้เพราะว่าคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่
เก๋นะเธอ
แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลย แล้วครูบาอาจารย์เองก็กลายเป็นภาระ
มีไม่แปลกถ้ามีประโยชน์และคุ้มค่าเราก็ไม่ได้ขัดขวางเพราะ
ครับ
7,000 ล้านเนี่ยเราก็ไม่ได้จนขนาดไม่มีซื้อแต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์เอาเงินนี้ไปบำรุงโรงเรียนหรือว่าจ้างครูให้เพิ่มมากขึ้นดีไหม
ครับ ฮะ
หรือเปล่า
ใช่มันมีประโยชน์ที่ใช้จากเงินนี้ได้ตั้งเยอะตั้งแยะครับ
ตอนนั้นจำได้ไหมคนพูดถึงเรื่องว่ามีเงินซื้อแท็บเล็ตแต่ยุบโรงเรียนแล้วก็ไปแก้ปัญหาด้วยการจ้างรถตู้มารับเด็กไปโรงเรียนที่เปิดอยู่แทนโรงเรียนที่ปิด
นั่นแหละ ใช่
งงๆผมว่างงงงงไหม
เขาคือบางทีเนี่ยเขาไม่ ได้ใช้ประโยชน์จากเงินที่มีอยู่อย่างจำกัดเลย
อืม
นึกอยากทำอะไรเป็นเขาเรียกว่านโยบายนึกไปทำไป
อ๋อ
ไม่
มโน
มโนไปทำไปเรื่อย
<laughs> ภาษาสมัยนี้ทันไหมฮะผมว่าเดี๋ยวพ่อแม่ไม่รู้เรื่องมโนมโนแปลว่าคิดไปเอง
ทำไปเรื่อย คิดไปเองโดยไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลเป็นตัวรองรับ
อืม
แตกต่างกับคำว่าจินตนาการจินตนาการเนี่ยมันเป็นเรื่องของการคิดแล้วก็นำมาปฏิบัติได้แต่มโนคือเลอะเทอะไปเรื่อยเฉยคือเพ้อเจ้อ
นอนฝันอยู่บ้านแล้วพรุ่งนี้ฉันจะรวยแล้วรวยแล้วจะเอาเงินไปซื้อบ้าน7หลังเอ๊ะซื้อที่ไหนดีนะรถยี่ห้ออะไรแต่ปรากฏ
นั่นแหละ คิดไปเรื่อยเลย ไม่ได้ทำอะไรนอนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็ยังเป็นหนี้เหมือนเดิม
ไม่ได้นอนเฉยๆมโน
มโนเรียกว่ามโนไป
เออ
แล้วก็เกิดความคิดแบบนี้แล้วก็ รัฐบาลบางกลุ่มบางคนก็พยายามสร้างมโนให้กับคนในชุมชนให้เขาเกิดมโน
ขายฝัน
เขาจะได้เชื่อแล้วก็วิ่งตามโดยการที่สร้างมโนเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์สำคัญในการได้คะแนนเสียงเข้ามา
ถามอาจารย์หน่อยอาจารย์รู้มาก ประเทศที่เขาเจริญแล้วผมเอาสแกนดิเนเวียดีกว่าเพราะว่ามีมาตรฐานในการ ความเป็นอยู่สูงเนี่ยเขาแจกอะไรแบบนี้ไหม
ไม่หรอกครับเขาไม่ทำเรื่องนี้หรอกครับ
ขนาดเขารวยนะ
เขาไม่ทำหรอกครับเมืองไทยแหละ
ทำไมอ่ะ
คือต่างชาติเขาเห็นเราแจกแท็บเล็ตเนี่ยเขามองด้วยสายตาที่ด้วยตะลึงนะว่าประเทศกำลังพัฒนา
แปลก เขาคงมองด้วยความอนาถใจอันนี้พูดตามตรง
กำลังพัฒนาซึ่งควรจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้มากกว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาตั้งแต่เขาเปิดเป็นประเทศอิสระเขาปี 1965 เนี่ยนะครับเขาพัฒนาแป๊บเดียวเขากลายเป็นอันดับต้นๆของโลกเรื่องการศึกษาเนี่ยแล้วก็การพัฒนาทั้งประเทศเขายิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาไม่เคยใช้แท็บเล็ต
หรือเกาหลีนี่ที่ทำขายยี่ห้อพวกนี้
เขาไม่ใช้
เขาทำเองเนี่ย
น่าสนใจนะว่าเกาหลีเขาเป็นคนผลิต
หรือจีนน่ะหรือจีน
จีนผลิตทำไมเขาไม่คิดจะผลิตให้กับเด็กป.1 ของเขาล่ะ
เพราะเราซื้อของจีนนี่ใช่ไหม
ใช่ แต่ทำไมจีนเขาไม่ใช้
เออทำไมอ่ะ
เขาฉลาดไง
<laughs> โอ้อาจารย์พูดงี้แต่ก็จริงครับ
ก็เรื่องจริงเพราะว่าจริงๆแล้ว
เออก็มันก็ต้องถามเออทำไมเขาไม่ใช้
คือเพียงแค่ว่าจะขายฝันแล้วก็หลอกว่าถ้ามันจะเขาใช้ประโยคว่าตอนที่คนคนหนึ่งพยายามจะพูดเรื่องการขายมโนคือมันจะเท่ไหม ถ้าลูกหลานเราได้ถือแท็บเล็ตไปโรงเรียนเอาแค่ความเท่เหรอ
ดูแล้วมันเขาคิดว่าฉาบฉวยและเห็นผลชัดเจนว่าทุกคนก็จะโก้เก๋ทันตาเห็นโดยไม่ต้องไปสร้างข้ามวันข้ามคืน
อืม ฮะ ครับ ฮะ
แถมนโยบายที่โง่ๆแบบนี้ยังได้ประโยชน์เอื้อประโยชน์กับคนที่ขี้โกงในเรื่องประมูลด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่โอ้โฮได้เยอะมากครับ
ได้ข่าวว่ามี ปัญหามากนะ
มากครับมากเลยแล้วเนี่ยแต่ขณะเดียวกันไม่เคยให้ความสำคัญกับสมองของเด็กที่ถือแท็บเล็ตเลย
อ้าวฉลาดมากก็รู้ว่าโกงเสียอาจารย์
<chuckles> ทำให้โง่และปกครอง คิดว่าจริงๆแล้วเรื่องแท็บเล็ตเนี่ยต้องกลับผมกลับว่าเอาที่เรากลับมาพูดเนี่ยวันนี้เราไม่ได้พูดว่าเขาจะแจกอีกหรือเปล่านี่เราไม่ได้พูดถึงแต่เรากำลังพูดว่าไอ้ที่แจกไปแล้วเนี่ยมันได้สร้างปัญหาอย่างมหาศาลแล้ว
มันมีปัญหาอะไร แล้วนี่ยังแจกต่อไหมเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าเกิดรัฐธรรมนูญเขียนมาว่าห้ามมีประชานิยมเนี่ยอันนี้ถือเป็นประชานิยมเต็มตัวนะครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้สร้างความเข้มแข็งทางปัญญาให้กับเยาวชนเลย
ก็แปลว่าไม่ได้ลงทุนในส่วนซึ่งมันสามารถต่อยอดได้
ใช่ใช่
มันเป็นการลงทุนในสิ่งที่ศูนย์เปล่าและเป็นพิษด้วยซ้ำศูนย์เปล่ายังไม่ว่านะนี่มันยังเป็นลบอีกอะ
ครับ ใช่ และปัญหาพิษตรงนี้จะแก้ปัญหาอย่างไร
ถูกไหมบางอย่างแค่ศูนย์อันนี้มันลบอะ
ครับ ใช่ติดลบ
เอาแค่ขยะทาง ขยะทางเครื่องอย่างเดียวและขยะทางความคิดและการเรียน
ฮะ อีกมหาศาลเลย
ทัศนคติอีกล่ะ
ใช่ แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตไปมากมายมหาศาลนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพวกเราเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราเพราะอาจารย์กบก็คงคิดเหมือนผมคือค่อนข้างจะไม่เห็นด้วยกับไอ้โครงการนี้มาแต่แรกแล้ว
โอ้โห ครับใช่
ผมไม่ได้ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเป็นนโยบายของใครแต่ผมไม่เห็นด้วยเพราะนโยบายนี้มันใช้ไม่ได้
อืม ด้วยเหตุและผล
ถ้านโยบายดีผมก็เชียร์อยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรแล้วพอพูดไปพูดมาก็บอกว่านะครับนี่เป็นอุปกรณ์ใช้เสริมในการเรียนถ้าเพียงแค่เสริมแต่ใช้เงินมหาศาลแบบนี้ เอาไปสร้างห้องสมุดให้มันดีๆกว่านี้ได้ไหมเอาไปให้ชุดนักเรียนให้มันดีกว่านี้ได้ไหมเอาไปมีอาหารกลางวันให้มันดีกว่านี้ได้ไหมหรือว่าไอ้นม
อืม อาหารกลางวันใช่ ทุนการศึกษา
โรงเรียนให้มันไม่เสียได้ไหมอะไรแบบนี้มันทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะตั้งแยะครับนะฮะแล้วก็เอางบประมาณนี้ไปสร้างครูที่มีความสามารถมาหน่อยเถอะ
อืม ใช่ อาจารย์ถามจริงอาจารย์อยู่พิษณุโลกเนี่ยพิษโลกเนี่ย คนต่างจังหวัดที่เป็นชาวบ้านเขารู้ไหมว่ามันถูกหรือผิดหรือดีไม่ดียังไงเอาชาวบ้านจริงๆหรือว่า
เอาชาวบ้านจริงๆ
เขาชอบว่ามันโก้
ชาวบ้านจะมีอยู่2กลุ่มนะบางกลุ่มหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเขาถือกันทั้งนั้นเลยก็ดีเนาะ
ลูกเราก็มีเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมรัฐบาลนี้ทำให้ลูกฉันเนี่ยท่านไม่ด้อยกว่าคนรวย
ลูกเราก็มีนะไม่ใช่ ลูกถึงแม้ลูกฉันจะเรียนโรงเรียนบ้านนอกแต่มีแท็บเล็ตถือนะ
แต่ที่บ้านยังไม่มีไฟเสียบอ่ะ
นะในขณะที่อีกคนหนึ่งเขาก็กลุ่มหนึ่งก็เขาก็รู้สึกว่าเขาก็จะเข้าใจแล้วก็บอกว่ามันจะมีประโยชน์อะไร
อืม
เพราะว่าเขาต้องการเห็นการเรียนผลการเรียนของลูกเขาที่ดีขึ้นไม่อยากเห็นลูกเขาถือแท็บเล็ต
อืม อืม
ใช่ไหมครับนั้นมันต้องสร้างที่ปัญญามากกว่า
โตขึ้นถ้ามีความรู้ถึงวันก็มีปัญญาซื้อเองได้แพงกว่านี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ และมีคุณภาพที่ดีกว่านี้ด้วยมีความสามารถมากกว่านี้ด้วย
อืม ใช้ทำมาหากินได้
ใช่แต่นี่เอามาเล่นเกมกันซะส่วนใหญ่แต่ที่แน่ๆนะวันนี้คือมันพังแล้วเนี่ยแล้วมันปัญหาใหญ่แล้วเนี่ยซึ่งเราจะรอดูซิว่าเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยครับคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับแท็บเล็ตจะมีอายุการใช้งาน
อืม เออ
3-5 ปีวันนี้ผ่านไปแล้วประมาณ2ปีนะครับแล้วก็บอกว่าอุปกรณ์เสริมที่มันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
500,000 เครื่องเนี่ยที่บอกว่ามันเริ่มพังแล้วเนี่ยประมาณ 500,000 เครื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำหนักรวมกัน260 ตันฮะ
อืมหนักแผ่นดินจริงๆหนักแผ่นดินจริงๆอาจารย์
ผมบอกไง ควรจะเอาไปฝังไว้ที่บ้านคนที่ออกนโยบายนี้
เออ เอางี้แล้วกันอาจารย์พักสักครู่ตอนนี้หนักมาก
นะ หนักมากเลยเนี่ย
หนักสมองฟังแล้วเครียดว่าทั้งหมดเนี่ยคือภาษีของเรา
ครับ ครับ
ภาษีไม่เสียดายครับไม่เสียดายเท่าอนาคตของลูกหลานที่เสียโอกาสไป
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับกับคนแคระบนบ่ายักษ์ในช่วงที่2ครับตอนนี้พักไปดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนครับ